สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับพ่อบ้านเข้าครัว มื้อนี้สิมาเฮ็ดแจ่วหวานกินกับข้าวปุ้น พันข้าวปุ้น อันนี้กำลังต้ม ต้มน้ำ ใส่กระเทียม ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว น้ำมะขามเปียก
อืม
เติมน้ำปลาจักบวงหนึ่ง
ประมาณหนึ่งบวง
หนึ่งบวง เออ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันบกจักหน่อย ต่อไปพริกป่น
จักว่าสิเผ็ด
อืม ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย ตามใจเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ อืม พอให้มีรสชาติสิหวานๆ ส้มๆ นัวๆ เผ็ดนิดหน่อย อันสำคัญก็คือนี่แหละ ถั่วดิน ถั่วลิสง เราก็สิได้ตำพอแหลกเนาะ ถั่วประมาณ สามสี่กำมือ ตำๆๆให้มันแหลก ขั้นตอนต่อไป เราก็สิได้ใส่บักถั่วดินหรือบักถั่วลิสงที่เราตำแล้ว เอาลงไป เอามันเบิด เอามันเบิด อย่าให้มันเหลือ ล้างครกใส่น้ำ เอ้อ ถอกลงให้มันเบิด
เป็นไร
อ้าว ขะล่นบัดนี้ ขะล่น ขะล่น เออ มันก็สิหอมบักถั่ว
ปิดเลยเนาะ
แล้วก็ปิดไฟได้เลย ไปบัดนี้เราไปกินบัดนี้ ตักใส่ถ้วยแล้วไปกินนะบัดนี้ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
พบกับพ่อบ้าน มื้อนี้สิพามากิน เมี่ยงข้าวปุ้น
หรือว่าพันข้าวปุ้น
หรือว่าพันข้าวปุ้นเนาะ เรียกว่าผักเฮากับกะละมังหนึ่งกะซ้ำหนึ่งพุ่นน่ะ อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว แจ่วหวานเนาะ
พันข้าวปุ้นเมืองลาว
พันข้าวปุ้นเมืองลาวเฮา
หรือว่าเมี่ยงปลาคล้ายๆเมี่ยงปลา
น้ำจิ้มใส่ นี่ มาเลยบัด อืม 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 น้ำแจ่ว อืม ผักเบิดสวนมั้งผัก อืม เลิศเนาะ ห่อ อ้าว ปิดนะ อืม
เดี๋ยวโคโค่
อืม เหือดน้ำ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 เหือด น้ำไหม เออ คือสิแซ่บคักเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเข้าครัวนี่เด้อ กดกระดิ่งนำเด้ออย่าลืมนะกดกระดิ่ง สิได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องพ่อบ้านเข้าครัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆสบายดีสวัสดี